ครบรสรวมนิทาน เจ้าชายตกยาก กาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว มีอาณาจักรอันรุ่งเรือง นามว่าอาณาจักรสุวรรณคร ปกครองโดยพระราชาผู้ทรงธรรมะ นามว่าพระราชาพันธนิน พระองค์มีพระโอรสสองพระองค์ พระองค์ใหญ่ทรงพระนามว่าเจ้าชายอาทิตย์ เป็นผู้เฉลียวฉลาดและกล้าหาญ ส่วนพระองค์เล็กทรงพระนามว่าเจ้าชายวรุณ อ่อนหวานและรักศิลปะ เมื่อพระราชาสิ้นพระชนม์ เจ้าชายอาทิตย์จึงขึ้นครองบัลลังก์เป็นพระเจ้าอาทิตย์ แต่พระองค์กลับกลายเป็นกษัตริย์ที่โหดร้าย ไร้เมตตาประชาชนต่างทุกข์ยาก เจ้าชายอรุณเห็นความทุกข์ของประชาชน จึงตัดสินใจหนีออกจากวัง แปลงกายเป็นสามัญชน เดินทางท่องเที่ยวไปทั่วอาณาจักร เรียนรู้วิชาความรู้และฝึกฝนทักษะต่างๆ ระหว่างการเดินทาง เจ้าชายอรุณได้พบกับนางฟ้า มีนามว่านางฟ้าหยกแก้ว หญิงสาวผู้ใจดี ทั้งสองตกหลุมรักกันในทันที ทั้งสองจึงได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่แล้วข่าวความสุขของเจ้าชายวรุณก็ไปถึงหูพระเจ้าอาทิตย์ พระองค์ทรงโกรธแค้นมาก สั่งให้ทหารจับตัวเจ้าชายวรุณและนางฟ้าหยกแก้วมาลงโทษ เจ้าชายวรุณถูกจับขังไว้ในคุก รอวันถูกประหารชีวิต นางฟ้าหยกแก้วพยายามหาทางช่วยเหลือแต่ก็ไม่สำเร็จ ในคืนก่อนที่เจ้าชายวรุณจะถูกประหารชีวิต นางฟ้าหยกแก้วได้ใช้วิชาเวทมนต์ที่เรียนรู้จากปู่ฤาษีแปลงร่างเป็นนกน้อยบินไปยังวัง นกน้อยบินไปเกาะที่บัลลังก์ของพระเจ้าอาทิตย์ ร้องเพลงไพเราะจับใจ พระเจ้าอาทิตย์รู้สึกประทับใจในเสียงเพลง จึงสั่งให้นำนกน้อยนั้นไปไว้ที่ห้องบรรทม นกน้อยอาศัยอยู่ในห้องบรรทมของพระเจ้าอาทิตย์ คอยร้องเพลงกล่อมพระเนตรทุกค่ำคืน ในคืนหนึ่ง นกน้อยร้องเพลงเศร้าโศก พระเจ้าอาทิตย์จึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น นกน้อยจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง พระเจ้าอาทิตย์รู้สึกสำนึกผิดในสิ่งที่ตนเองนั้นได้ทำ จึงรีบไปที่คุกเพื่อปลดปล่อยเจ้าชายวรุณน้องชาย เมื่อเจ้าชายวรุณได้พบกับพระเจ้าอาทิตย์ ทั้งสองก็กอดกันด้วยน้ำตาแห่งความดีใจ พระเจ้าอาทิตย์ขอโทษเจ้าชายวรุณสำหรับความผิดพลาดที่ผ่านมา และสัญญาว่าจะปกครองอาณาจักรด้วยธรรมะ ประชาชนต่างดีใจที่เจ้าชายวรุณกลับมา และรู้สึกปลื้มปิติที่พระเจ้าอาทิตย์กลับมาเป็นกษัตริย์ที่ดีอีกครั้ง เจ้าชายวรุณและนางฟ้าหยกแก้วแต่งงานกันอย่างมีความสุข ปกครองอาณาจักรสุวรรณครร่วมกับพระเจ้าอาทิตย์ นำพาซึ่งอาณาจักรกลับมาสู่ความเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง ทำให้เหล่าประชาราษฎร์อยู่กันอย่างสุขสงบร่มเย็นสืบต่อมา พรสวรรค์ของไพลิน สายลมหนาวพัดโชยผ่านทุ่งหญ้าสีทอง อาทิตย์ยามเย็นทอแสงสีส้มอร่ามลงบนพื้นดิน เสียงนกร้องเพลงขับขานบรรเลงเป็นเพลงประโลมโลก ณ หมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางหุบเขา หญิงสาวนามว่าไพลินกำลังนั่งเล่นอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุข ไพลินเป็นเด็กกำพร้า อาศัยอยู่กับยายผู้ใจดี เธอไม่มีเพื่อนเล่น เวลาส่วนใหญ่ก็มักจะใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ ไพลินชอบร้องเพลง แต่เธอไม่เคยร้องเพลงให้ใครฟัง ยกเว้นยายของเธอ ไพลินเอ้ย เสียงของยายสายเรียกหลานสาวให้มาช่วยดูตัวเลขที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เพื่อขอโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะนั่นเป็นสิ่งเดียวที่เป็นความหวังให้กับคนจนๆอย่างยายสายกับไพลินหลานสาว จ่ายาย ไพลินตอบ ในขณะที่เธอนั้นหลบยายสายอยู่ใกล้ๆกับพุ่มไม้แห่งนั้น มาเร็วเข้าไพลิน อย่ามัวเล่นอยู่เร็วเข้ามาช่วยยายดูทีสิ ยายสายยังคงย้ำ ค่ะยายมาแล้วค่ะ สองยายหลานช่วยกันขุดหาตัวเลขในต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นอยู่นานหลายชั่วโมง เพราะนั่นคือความหวังของยายสายกับไพลิน ที่จะมีโอกาสร่ำรวยกับคนอื่นเขาบ้าง แต่นั่นมันก็ไม่ได้ส่งผลให้ยายสายมีโชคมีลาภเลย อยู่มาวันหนึ่ง ไพลินกำลังร้องเพลงอย่างมีความสุข ทันใดนั้นเสียงเพลงของเธอก็ได้สะดุดลง เมื่อเธอหันไปมองเห็นชายชราคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น ชายชรามีใบหน้ายิ้มแย้ม ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่น ร้องเพลงเพราะมากเลยนะหนู ชายชราเอ่ยขึ้น ไพลินรู้สึกเขินอาย เธอไม่เคยมีใครชมเพลงของเธอมาก่อน ขอบคุณค่ะ คุณปู่ ไพลินตอบเสียงเบา ปู่ชื่อว่าปู่วิทย์ ปู่เป็นนักดนตรีเก่า ชายชราแนะนำตัว จริงๆแล้วปู่เคยมาที่นี่ เพื่อฟังหนูร้องเพลง ปู่วิทย์ยังคงพูดต่อ ไพรินรู้สึกประหลาดใจ เธอไม่เข้าใจว่าทำไมปู่วิทย์จึงอยากฟังเพลงของเธอ ทำไมล่ะคะ ไพรินถาม เพราะว่าปู่ได้ยินเพลงของหนูจากบนฟ้า ปู่วิทย์ตอบ ไพรินยิ่งรู้สึกประหลาดใจมากขึ้น บนฟ้าเหรอคะ ไพรินยังถามซ้ำ ใช่แล้ว ปู่วิทย์อธิบาย ปู่เป็นนักดนตรีบนสวรรค์ ปู่มีหน้าที่คอยฟังเสียงเพลงจากโลกมนุษย์ วันนี้ปู่ก็ได้ยินเสียงเพลงอันไพเราะของหนู เสียงเพลงของหนูมีความบริสุทธิ์งดงาม และเปี่ยมไปด้วยความสุข ปู่จึงอยากจะลงมาฟังเพลงของหนูอีกครั้งยังไงเล่า ไพรินรู้สึกตื้นตันใจ เธอไม่คิดมาก่อนว่า เสียงเพลงของเธอจะไปไกลถึงสวรรค์ ปู่คะ ไพรินร้องเพลงให้ปู่ฟังอีกครั้ง ไพรินเอ่ยขึ้นได้ไหมคะ ปู่วิทย์จึงตอบว่าด้วยความยินดี ไพรินเริ่มร้องเพลงอีกครั้ง เสียงเพลงของเธอไพเราะดังก้องไปทั่วทุ่งหญ้า ปู่วิทย์นั่งฟังด้วยความสุขใบหน้าของเขายิ้มแฉ่ง และเพลิดเพลินกับเสียงอันไพเราะของไพริน เมื่อไพรินร้องเพลงจบ ปู่วิทย์จงปรบมือให้เธอ หนูร้องเพลงเก่งมาก ปู่หวังว่าหนูจะร้องเพลงต่อไป และใช้เสียงเพลงของหนูนำความสุขให้กับผู้คนนะ ปู่วิทย์กล่าว ไพรินรู้สึกดีใจ เธอจึงตั้งใจว่าจะร้องเพลงต่อไป และใช้เสียงเพลงของเธอสร้างความสุขให้กับผู้คน หลังจากนั้น ปู่วิทย์จึงมาเยี่ยมไพรินบ่อยๆ เขาสอนดนตรีให้กับเธอ ไพรินได้เรียนรู้ดนตรีอย่างรวดเร็ว และเธอก็เริ่มร้องเพลงให้ผู้คนในหมู่บ้านได้ฟัง ทุกคนต่างชื่นชอบ เสียงเพลงของไพริน ไพรินรู้สึกมีความสุขที่ได้ใช้เสียงเพลงของเธอสร้างความสุขให้กับผู้คน ในที่สุดไพรินก็กลายเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียง เธอมีโอกาสได้ร้องเพลงบนเวทีใหญ่ๆทั่วโลก แต่เธอก็ไม่เคยลืมปู่วิทย์ ชายชราผู้เป็นแรงบันดาลใจให้เธอเริ่มต้น เส้นทางดนตรี เธอร้องเพลงด้วยความรักในเสียงดนตรี และขับกล่อมผู้คนให้หลงไหลในเสียงอันไพเราะของเธอ ไพรินจึงกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงและมีเงินทองมากมาย จนสามารถเลี้ยงดูยายชราอย่างยายสายให้มีความสุขสบายได้ ไพรินรู้ดีว่าเสียงเพลงของเธอเป็นของขวัญจากสวรรค์ และเธอจะใช้ของขวัญนี้สร้างความสุขให้กับผู้คนต่อไปชั่วนิรันดร์ ไพรินหญิงสาวผู้รักและหลงไหลในเสียงเพลง เธอจึงใช้เสียงเพลงอันไพเราะของเธอขับกล่อมผู้คนให้มีความสุขสืบต่อไปชั่วนิรันดร์